ข้อความจากพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรค ญาณกถา สัพพัญญุตญาณนิเทศ ข้อ สองร้อยเก้าสิบสาม ชื่อว่าสัพพัญญุตญาณ เพราะอาจว่าสภาพที่ทนได้ยากแห่งทุกข์ อันพระตถาคตทรงทราบแล้วตลอดทั้งหมด ที่ไม่ได้ทรงทราบไม่มี ชื่อว่า อนาวรณญาณ เพราะอาจว่า ในญาณนั้นไม่มีเครื่องกั้น ชื่อว่าสัพพัญญุตญาณ เพราะอาจว่า สภาพที่ทนได้ยากแห่งทุกข์ อันพระตถาคตทรงเห็นแล้ว ทรงรู้แจ้งแล้ว ทรงทำให้แจ้งแล้ว ทรงถูกต้องแล้วตลอดทั้งหมดด้วยพระปัญญา ที่ไม่ได้ทรงถูกต้องแล้ว ด้วยพระปัญญาไม่มี ชื่อว่า อนาวรณญาณ เพราะอาจว่า ในญาณนั้นไม่มีเครื่องกั้น ชื่อว่าสัพพัญญุตญาณ เพราะอาจว่า สภาพเป็นเหตุเกิดแห่งสมุทัย สภาพเป็นที่ดับแห่งนิโรธ สภาพเป็นทางแห่งมรรค สภาพปัญญาอันแตกฉานดี ในอรรถแห่งอัตถปฏิสัมภิทา สภาพปัญญาอันแตกฉานดี ในธรรมแห่งธรรมปฏิสัมภิทา สภาพปัญญาอันแตกฉานดี ในนิรุตติแห่งนิรุตติปฏิสัมภิทา สภาพปัญญาอันแตกฉานดี ในปฏิภาณแห่งปฏิภาณปฏิสัมภิทา อันพระตถาคตทรงทราบแล้ว ทรงเห็นแล้ว ทรงรู้แจ้งแล้ว ทรงทำให้แจ้งแล้ว ทรงถูกต้องแล้ว ตลอดทั้งหมดด้วยพระปัญญา ที่ไม่ได้ทรงถูกต้องแล้วด้วยพระปัญญาไม่มี ชื่อว่า อนาวรณญาณ เพราะอาจว่า ในญาณนั้นไม่มีเครื่องกั้น ชื่อว่าสัพพัญญุตญาณ เพราะอาจว่า ญาณในอินทริยปโรปริยตะ ญาณในฉันทะเป็นที่มานอน และกิเลสอันนอนเนื่องแห่งสัตว์ทั้งหลาย ญาณในยมกปฏิหาร ญาณในมหากรุณาสมาบัติ อันพระตถาคตทรงทราบแล้ว ทรงเห็นแล้ว ทรงรู้แจ้งแล้ว ทรงทำให้แจ้งแล้ว ทรงถูกต้องแล้วตลอดทั้งหมดด้วยพระปัญญา ที่ไม่ได้ทรงถูกต้องแล้วด้วยพระปัญญาไม่มี ชื่อว่า อนาวรณญาณ เพราะอาจว่า ในญาณนั้นไม่มีเครื่องกั้น ชื่อว่าสัพพัญญุตญาณ เพราะอาจว่า อารมณ์ที่ได้เห็น ที่ได้ฟัง ที่ได้ทราบ ที่ได้รู้แจ้ง ที่ได้ถึง ที่แสวงหา ที่เที่ยวตามหาด้วยใจ แห่งโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก แห่งหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทพและมนุษย์ อันพระตถาคตทรงทราบแล้ว ทรงเห็นแล้ว ทรงรู้แจ้งแล้ว ทรงทำให้แจ้งแล้ว ทรงถูกต้องแล้วตลอดทั้งหมด ด้วยพระปัญญา ที่ไม่ได้ทรงถูกต้องแล้วด้วยพระปัญญาไม่มี ชื่อว่า อนาวรณญาณ เพราะอาจว่า ไม่มีเครื่องกั้นในญาณนั้น บทธรรมน้อยหนึ่ง ที่พระตถาคตไม่ทรงเห็นแล้วไม่มีในโลกนี้ อันหนึ่ง บทธรรมน้อยหนึ่ง ที่พระตถาคตไม่ทรงรู้แล้ว และพึงรู้ไม่ได้ไม่มี พระตถาคตทรงทราบยิ่งซึ่งธรรมเป็นเครื่องนำไปทั้งปวง เพราะเหตุนั้น พระตถาคต จึงเป็นพระสมันตจักษุ คือผู้ทรงเห็นทั่ว สัพพัญญุตญาณนิเทศจบ ญาณกถาจบ
ด้วยพระสัพพัญญุตญาณคือพระปัญญารอบรู้ในสรรพสิ่งทั้งปวงโดยไม่มีสิ่งใดขวางกั้นได้ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอนาวรณญาณ ทั้งพระสัพพัญญุตญาณและอนาวรณญาณนี้ก็เป็นสิ่งเดียวกัน พระสัพพัญญุตญาณนี้เกิดขึ้น ทำให้ทรงทราบแล้วแทงตลอดแล้วเห็นแล้วรู้แจ้งแล้ว ทรงกระทำให้แจ้งแล้ว ทรงถูกต้องแล้วในอริยสัจสี่ และในปฏิสัมภิทาญาณสี่ นั่นก็คือพระปัญญาอย่างรู้ในอริยสัจสี่ นั่นก็คือทุกขาริยสัจได้แก่ความเกิดความแก่และความตายเป็นสิ่งที่มีจริง ทุกขาริยสัจนั้นควรกำหนดรู้ ทุกขาริยสัจนั้นได้กำหนดรู้แล้ว ทุกขสมุทัยคืออวิชชาและตัณหาเป็นสิ่งที่มีจริง ทุกขสมุทัยนั้นเป็นสิ่งที่ควรละ ทุกขสมุทัยนั้นละได้แล้ว นิโรธะคือการดับทุกข์ ได้แก่ดับความเกิดความแก่และความตายเป็นสิ่งที่มีจริง เป็นสิ่งที่ควรทำให้แจ้ง และได้ทรงทำให้แจ้งแล้ว ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ คือทางปฏิบัติให้ถึงการดับทุกข์นั้นเป็นสิ่งที่มีจริง เป็นสิ่งที่ควรอบรมให้เกิดให้มีขึ้น และได้อบรมให้เกิดให้มีขึ้นแล้ว ในส่วนของความเป็นพระอรหันต์ คือถึงพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาสี่นั้น ได้แก่อัตถปฏิสัมภิทาแตกฉานในอัต ธรรมปฏิสัมภิทาแตกฉานในธรรม นิรุตติปฏิสัมภิทาแตกฉานในภาษา ปฏิภาณปฏิสัมภิทาแตกฉานในปฏิภาณ พระองค์ก็ทรงทราบแล้ว ทราบโดยตลอดแล้ว ทรงเห็นแล้ว ทรงรู้แจ้งแล้ว ทรงทำให้แจ้งแล้ว ทรงถูกต้องแล้วด้วยพระสัพพัญญุตญาณ หรืออนาวรณญาณ โดยประการตามที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ พระพุทธเจ้าจึงได้ชื่อว่าเป็นพระสัพพัญชู ผู้รู้แจ้งในสรรพสิ่งทั้งปวง ไม่มีสิ่งใดมาขวางกั้นได้ สำหรับข้อความในอรรถกถามีดังต่อไปนี้
ข้อความจากสัทธรรมปกาสินี อรรถกถาขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรค อรรถกถาญาณกถา สัพพัญญุตญาณนิเทศ สองร้อยเก้าสิบสาม คำว่าทรงทราบแล้ว ข้อความละต่อไปทั้งหมด ได้แก่ พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงทราบทั้งหมดด้วยพระญาณ พระสารีบุตรเถระอธิบายเนื้อความที่ท่านกล่าวว่า ที่ไม่ได้ทรงทราบไม่มี โดยการปฏิเสธ คำว่าทรงเห็นแล้ว ข้อความละต่อไปทั้งหมด ได้แก่ มิใช่เพียงทรงรู้อย่างเดียวเท่านั้น ที่แท้ทรงกระทำดุจเห็นด้วยจักษุอีกด้วย คำว่าทรงรู้แจ้งแล้ว ข้อความละต่อไปทั้งหมด ได้แก่ มิใช่เพียงทรงเห็นอย่างเดียวเท่านั้น ที่แท้ทรงทำให้ปรากฏอีกด้วย คำว่าทรงทำให้แจ้งแล้ว ข้อความละต่อไปทั้งหมด ได้แก่ มิใช่เพียงทรงรู้แจ้งอย่างเดียวเท่านั้น ที่แท้ทรงทำให้ประจักษ์ด้วยการได้พยานในญาณนั้นอีกด้วย คำว่าทรงถูกต้องแล้ว ข้อความละต่อไปทั้งหมด ได้แก่ มิใช่ทรงทำให้แจ้งอย่างเดียวเท่านั้น ที่แท้ ทรงถูกต้องด้วยอำนาจทรงประพฤติตามชอบใจบ่อยๆ อีกอย่างหนึ่ง ชื่อว่าทรงทราบแล้ว ด้วยอำนาจลักษณะตามเป็นจริง ชื่อว่าทรงเห็นแล้ว ด้วยอำนาจสามัญลักษณะ ชื่อว่าทรงรู้แจ้งแล้ว ด้วยอำนาจกิจคือรัสสะ ชื่อว่าทรงทำให้แจ้งแล้ว ด้วยอำนาจปรากฏคือปัจจุปทาน ชื่อว่าทรงถูกต้องแล้ว ด้วยอำนาจเหตุใกล้คือปทัฏฐาน อีกอย่างหนึ่ง ชื่อว่าทรงทราบแล้ว ด้วยอำนาจความเกิดขึ้นแห่งญาณ ชื่อว่าทรงเห็นแล้ว ด้วยอำนาจความเกิดขึ้นแห่งจักษุ ชื่อว่า ทรงรู้แจ้งแล้ว ด้วยอำนาจความเกิดขึ้นแห่งปัญญา ชื่อว่าทรงทำให้แจ้งแล้ว ด้วยอำนาจความเกิดขึ้นแห่งวิชชา ชื่อว่าทรงถูกต้องแล้ว ด้วยอำนาจความเกิดขึ้นแห่งแสงสว่าง พึงทราบความพิสดารโดยนัยยะมีอาทิว่า สภาพที่ทนได้ยากแห่งทุกข์ อันพระตถาคตทรงเห็นแล้วตลอดทั้งหมด ที่ไม่ได้ทรงเห็นไม่มี และโดยนัยยะมีอาทิว่า ที่เที่ยวตามหาด้วยใจ แห่งโลกพร้อมทั้งเทวโลก และอื่นๆ ทรงทราบแล้ว ข้อความละต่อไป ตลอดทั้งหมด ที่ไม่ได้ทรงทราบไม่มี คาถาที่ได้กล่าวไว้ครั้งแรก ท่านกล่าวซ้ำอีก ด้วยอำนาจสรุปความ เมื่อกระทำการสรุปคาถานั้นแล้ว ย่อมเป็นอันกระทำการสรุปญาณไว้ด้วย อรรถกถา สัพพัญญุตญาณนิเทศจบ อรรถกถา ญาณกถาจบ